กระชับแน่นลูดได้เลย สวัสดีครับผมไอซ์ นิธิศ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับผมใช้รถเก๋งมาตลอดครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มไม่ตอบโจทย์ครับกับไลฟ์สไตล์กับที่ทำงานนะครับเพราะว่าในการที่ผมไปทำงานถ่ายทำละครเนี่ยมันจะต้องมีเข้าป่านะครับ ไปเจอสภาพพื้นผิวถนนที่ไม่ค่อยเรียบขรุขระหรือว่าเป็นทางลูกรังบ้างบางที่ก็เจอน้ำท่วมครับเลยทำให้รถเก๋งเนี่ยเริ่มไม่ตอบโจทย์และตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบรถแนวนี้อยู่แล้วครับได้เวลาครับที่จะต้องเปลี่ยนก็เลยมาใช้เจ้านี่ครับ Ford Ranger ผมใช้เจ้าคันนี้ครับก็เข้าปีที่ 3 แล้วก็ใช้ช่วงล่างเดิมๆเนี่ยมาจนรู้แล้วว่าการขับขี่ของมันเนี่ยเป็นยังไงวันนี้ครับผมอยากมาอัปเกรดช่วงล่างของผมให้มันนั่งสบายขึ้นเก็บรอยต่อถนนได้ดีขึ้นและที่สำคัญครับในทุกการเดินทางเนี่ยผมจะต้องมีคุณแม่ไปด้วยตลอดผมก็อยากให้คุณแม่ของผมเนี่ยนั่งสบายขึ้นด้วยไหนๆที่จะทำช่วงล่างแล้วผมก็อยากที่จะ up step ยกเป็น2นิ้วขึ้นไปด้วยเลยเพราะว่ารถแนวนี้เนี่ยถ้ามันสูงขึ้นมาอีกสักนิดนึงเนี่ยผมว่ามันดูบึกบึนแล้วก็ดูเท่นะครับผมเอาละวันนี้นะครับผมจะทำอะไรกับรถคันนี้บ้างไปดูกันครับ สาเหตุที่ผมเลือก Profender นะครับเกิดจากการที่ตัวเองเนี่ยศึกษาแล้วก็หาข้อมูลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขา ยอมที่จะถอดแบรนด์นอกเพื่อมาใส่ Profender ประกอบกับเวลาผมมาทำงานไปกองถ่ายนะครับเห็นพี่ๆนักแสดงอย่างพี่ออฟชนะพลพี่นัทอติรุธอย่างเงี้ยก็ใส่ Profender อย่างเวลาผมไปเจอพี่ออฟอย่างเงี้ยแกก็ใส่เป็นรุ่นนี้แหละครับ Monotube Sub Tank ผมก็ถามว่าเอ๊ะพี่เป็นยังไงบ้าง feeling เวลาใส่ไปแล้วเนี่ยแกก็พูดมาตรงๆเลยนะครับบอกผมมาเนี่ยกระชับแน่นลูดได้เลยผมก็เลยเลือกตัวนี้ครับ Profender Monotube Sub Tank ตัว 2.0 จากที่ผมลองหาข้อมูลมาเนี่ยกระบอกฟินที่ระบายความร้อนก็จะมีทั้งหมด2ห้องจะทำให้ระบายความร้อนได้ดีซึ่งไอ้ตรงนี้มันตอบโจทย์ผมมากเลย มันคือเรื่องของความปลอดภัยอะครับผมเลยมองว่าโช้คเนี่ยจำเป็นอย่างมาก ก็อยากที่จะ up step เพื่อที่จะยก 2 นิ้วขึ้นมา ให้รถดูสวยเท่แล้วก็บึกบึน แต่ทีเนี้ยครับในการยก 2 นิ้วเนี่ยตัวสำคัญนะครับนั่นก็คือปีกนก อันนี้ปีกนกของ Profender นะครับลองสังเกตงานดีไซน์ของเขานะครับว่าวงในเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับมันจะทำให้ระยะยืดยุบของโช้คเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพต่อมานะครับสำหรับชุดยก 2 นิ้ว นั่นก็คือแหนบแอดครับพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยยังคงความนุ่มนวลอยู่นะครับสาเหตุที่ผมเลือกสปริงตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีด้วยกันถึง 2 ค่า K อย่างไอสปริงติดรถของผมเนี่ยมันมีค่า K เดียว จังหวะยืดจังหวะยุบเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะเดียวกันเลย แต่ในขณะที่ตัวนี้เนี่ยเขาแบ่งเป็น 2 ระดับนุ่มกับหนึบเวลาเราขับเร็วเนี่ยเวลาเราเจอหลุมเจอบ่ออะไรอย่างเงี้ยไอ้ท่อนล่างเนี่ยมันก็จะทำการซับแรงกระแทกได้ดี ผมอยากลองมากเลยเนี่ยตอนนี้ว่ารถผมเนี่ยหลังจากใส่ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังก็ท้ายกระบะสติกเกอร์ Profender ตัวใหญ่ๆ เน้นๆเลยนะครับผมนี่ตื่นเต้นมากและตอนนี้ทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันว่า feeling เนี่ยเป็นยังไงทั้งทางถนนดำแล้วก็ทั้งทางลุยไปเลยครับ อย่างไลฟ์สไตล์ในชีวิตผมนะครับก็จะอยู่กับการทำงานเสียส่วนมากสัปดาห์หนึ่ง7วันเนี่ยผมทำงานประมาณ 5-6 วันเลยแล้วเส้นทางที่ไปเนี่ยบางทีเราไปเช้าเย็นกลับ เส้นทางตามต่างจังหวัดเนี่ยทุกคนก็ทราบดีนะครับว่าถนนคอนกรีตค่อนข้างเยอะแล้วก็ถนนพัง เป็นหลุมเป็นบ่อตะปุ่มตะป่ำเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าผมต้องไปเจอกับ10ล้อเทรลเลอร์รถใหญ่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเจอมาหมดแล้วครับทุกสภาพถนนเฮ้ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเวลาขับผ่านเนี่ยไอ้เส้นเนี้ยเลนขวาตรงนี้เลยเนี่ยผมวิ่งความเร็วเนี่ยอันเนี้ยแตะมา140แล้วเมื่อกี้คือถ้าผมวิ่ง140เนี่ยกับเส้นเนี้ยตรงเนี้ย แม่บ่นเลยครับบ่นจนหูชาเลยครับมันเกินคาดนะผมว่ามันเกินคาดเราไม่คิดว่ามันจะทำได้ดีขนาดนี้นะครับ โอ้โห ผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยเชียร์ให้ใช้ Profender คือจากตัวผมเองเนี่ยได้มาลองเองแล้วทั้งทาง on-road แล้วก็ทางออฟโรดนะครับการยืดยุบของช่วงล่างเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันให้ความนุ่มนวลที่ดีมากๆเลยนะครับมันเป็นความรู้สึกที่มัน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกครับผมมั่นใจมากครับแล้วก็ประทับใจผมจึงเลือก Profender ครับ